ดำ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 ใครเอ่ย
เอ้าคุณ
เฮ้ย
อยู่ในเฟซบุ๊กคือผี
หน้าคล้ายไอ้นั่นเลยหนังเรื่องซอตัดต่อ ไอ้คนที่มันสั่งฆ่าคนอื่น ยาย ดูยายเขาทำสิ พวกเองดูยายเขาทำ
ปิด
เดี๋ยว
หน้าแหก
มองไปมองมาข้างๆนี่เหมือนไข่แล้วนะครับ อย่าทำนั้น ต่อไปนะครับ ใครครับ ใครจะมาครับ
ทำนิ่ง
นี่หน้าหล่อไหนขอหน้าธรรมดาดิ มันต่างกันอะไร ต่างนิดนึงนะเรื่อง ปิดอีกแล้ว ใครครับคนต่อไปครับ ตึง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  ยังไม่ออกมานะ มาแล้ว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  ยัง
เอามาแล้วครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับมา
โอ้โหเสียง
1 2 3
เฮ้ย
มันมีตาเดียวอ่ะ
ต้องกลับหัวดูด้วยป่ะเนี่ย
อย่างนี้เลย
ใครเขาสอนให้ถ่ายรูปแนวตั้ง
การถ่ายวิดีโอแนวตั้งเป็นการถ่ายที่อัปรีที่สุด
ป่ะ
ไม่ต้อง ยังเหลือยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะครับ
คนสุดท้ายครับไฮไลท์เลยครับ
มาแล้วครับคนสุดท้ายนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยพี่ทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ เฮ้ยน้าสุดยอดเลยว่ะ
พี่ทำได้
ไหนเอาแว่นมาใส่
หลุดโฟกัสหลุดโฟกัสเพิ่ม
ใส่แว่นเพิ่มใส่แว่น
เดี๋ยวเอากระดาษมาปิดแล้วให้ใส่แว่น
เพิ่มอ่ะ
เอากระดาษมาปิดแล้วให้ใส่แว่น
เพิ่มใส่แว่นเร็ว เพิ่มใส่แว่น
แล้ว
ใส่ละใส่ละ
โอ้โห
แว่นปุ๊บเหมือนเดิม
ไหนลองปิดใหม่ปิดใหม่
ปิดใหม่
ปิดใหม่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 
ทำได้ทำได้
ถอดแว่น อ่ะ
ทำไมนาฬิกาเปลี่ยนสีได้วะ
เดี๋ยวไปสอนทำไมนะไอ้นี่ก็
ยังเนียน
เอา ใครหล่อสุด
มาโหวตกันดีกว่าครับผมว่าใครเก๊กแล้วหล่อสุด
ไปครับแล้วก็
เพื่อนแม่งกินขาดแล้วเมื่อกี้
เพิ่มมีของล่าง
มาเอาเคฟทำหวยหน่อยครับ
นะโหวตเหรอ
โดนมันได้แค่4รูดิ
โดดได้แค่4รูนะครับมีทั้งหมดกี่คนนะนับก่อน
60 ล้าน
60 ล้าน ไม่ใช่ ต้องมีคนโดนกำจัดออกไปนะครับ2 คนนะครับ
โหวตครับโหวต
ใครหล่อสุดใน4คนนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยคะแนนไม่เท่ากันด้วยเรื่องของเรื่อง
เอาเกณฑ์ไหนไปวัดวะ
หนึ่งน่าจะได้เพราะหนึ่งอ่านก่อน
อ๋อคือช้อยแรก เออว่ะ
เมื่อไหร่จะโหวตเสร็จวะ
เอาเกณฑ์ไหนไปวัดวะ
โอ้
เกณฑ์ชนะว่ะ
ไม่แปลกไอ้เคแพ้เนี่ยแปลก
ไอ้ผมรู้แล้วโหวตยังไง เอาโหวตทีละคนนี่ใส่ชื่ออย่างนี้แล้วดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นี่หว่า
เฮ้ยอย่างงี้ผมรู้ละ
ทีมมันล่ะ
อันนี้ถามคะแนนคนแรกใครนะคนแรกที่ใครเข้ามา
คนแรกผม
คนแรกจอร์จครับให้คลิกคะแนนเลยจุกรู2 3
ใส่คำถาม
จอร์จ
จอร์จ
กี่คะแนน
กูทำหน้าอะไรวะ
มีฉายาหน่อยมา
จอร์จนั่นแหละ
จอร์จนี่แหละ
ไปแล้วไป
จอร์จนี่แหละป่ะ
เฮ้ยได้ตั้ง5 ดาวอ่ะ
นี่แหละบัก
นี่
จอร์จ
นี่แหละ
นี่แหละป่ะ
2,800
3แล้วโอ้โห
เฮ้ยแรงว่ะ
มัน6โอ้ยไอ้เต้าเซิน
3,882
คะแนนคือ 4.07 ครับ
โอ้ 4.07 นะครับ
4.07
นี่
3882
3882
ต่อครับเมื่อกี้
คนต่อไปนะครับ
ทีเชอร์
เฮียกวงกินอะไรอยู่ครับเนี่ย
ครับลูกอมครับ
อ๋อแกะเปลือกบ้างไหมแกะเปลือกบ้างไหม
แค่นี้
แต่ไม่แกะเปลือกได้นะ
ไหนลองหน่อย
เคยกินพลาสติกไปแล้วด้วย20
เมื่อไหร่มึงจะพิมพ์เสร็จ
เมื่อไหร่มึงจะพิมพ์เสร็จเนี่ย
เอาไป
ให้
เมื่ออำไหลจะพิมพ์เสร็จอ้าวหมดแล้วพิมพ์ครับ
โบ๊ะ
2 7อุ้ยแม่งโดดว่ะโดดไปนู่นเลยว่ะ
เอาว่ะโอ้
28 23
โอ้โห
มีโดนัทให้ด้วยอ่ะของทีมอ่ะ
36
เจ๋งอ่ะ
37
เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยจะไล่จอแล้วไล่จอแล้ว
โอ้ย
จอหนึ่งคะแนน
ชนะหนึ่งแต้ม
เฮ้ยแฟร์เกม
แต้มเหรอ
เออแต่กูยอมรับว่ากูแพ้เลย
เย้
3883ครับของทีม
1 คะแนนดี
ต่อไป
การันโกเหรอ
ดิดไหมเหรอ
การันก่อน ไม่ได้เข้าผมไม่ได้เข้า
ขอบคุณที่โหวตนะคะทุกคน1 คะแนนก็ช่วยชีวิต
ผมเข้ามาเขาก็คงบอกว่าคนบ้า
เอาวะพอแล้วได้ละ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 กระดาษโกอะไรวะ
ผู้ปลดปล่อย
อะไรของมึงวะ
อะไรของมึง เอาวะให้หมด อันโกครับโหวตครับ
แหมเขาคง
เฮ้ย เฮ้ยกระกลมมาแรงครับโอ้โห
มากอะเขาบอก
เฮ้ย
ทะลุทะลุ
ทะลุทะลุ
เค
เฮ้ย
เค
เฮ้ย
ทะลุแล้วโอ้โห
แรงทะลุนรก
412 3.98อ่ะ
คะแนนเฉลี่ยหาร
อ๋อเหรอ
มันคิดยังไงวะ
เขาคงเฉลี่ยตามคนละมั้งครับ
เอาแต้มกด
ผมเอาแต้มกด
อ๋อคือมันมีให้กดหลายแต้ม
เนาะ
คือมีให้กดแบบว่า1 ถึง 5อย่างนี้หรือเปล่า
ไม่เปล่าครับเฮียกวง
แล้วเฉลี่ยออกมา
มีคนบอกใช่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 เอาสรุปแพ้
ชนะอยู่ผม
สี่เท่าไหร่ของคุณ
4.07
แต่ถ้าทีม 4.1 เท่าไหร่
ไม่มันนับตรงไหนนับแต้มหรือว่า
คือมันมี5แต้มให้กด
งั้นนับดาวงั้นนับดาวถูกแล้วนับดาวนับดาว
นับดาว
นับดาวนับดาว
ได้แพ้ดิ
นับดาวนับดาว
โอเคหนังหมาพ่อตายอะไรวะ
พ่อยังอยู่ พ่อยังอยู่โอเคครับเค ไม่มีคะแนนเลยอ่ะ
ไม่อันนั้นคือคนกดให้คะแนนข้างบนอ่ะ
อ๋อเหรอ
คือคนจำนวนคนที่กดแต่ไม่ใช่จำนวนคะแนน
เขาให้
ดาวยังไม่รู้ต้องลุ้นให้น้อยดิ
ต้องลุ้นให้เยอะเต็ม5
ดูนะได้เท่าไหร่ครับ
เฮ้ยเคยอดโหดเยอะว่ะ
เฮ้ย
4.8
เนี้ยชนะ
โอ้
แล้วคิดยังไงวะ
ก็เฉลี่ยไงไป
ไม่กดมันไม่เห็นมีบอก
ก็ในมุมคนอื่นมันมี5แต้ม
ของผม
ของผม
ลงทุนถอดแว่นเลยนะของผมเนี่ย
ลงทุนถอดแว่น
เอาไปปาดเขาให้
บ้าง
ทำไมต้อง
เฮ้ยอย่าไปเฉลยเขา
เอาไว้ไปเฉลยโอเค
เหี้ยเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้ไม่ใช่สองล่าง
รู้เนาะ
ปื้มไม่เฉลย เพิ่มครับโหวตครับโหวต
อ๋อแว่นนั้นน่าเปลี่ยนเยอะ
โอ้โหคะแนนเร็วมากอ่ะ
เจ๊เค
อุ้ยมีแต่คนพิมพ์5 5 5
โอ้โห
เชสมา
จะทะลุ4,500ไหม
ไม่ทัน
เฮ้ยเป็นไงครับ
โอ้ยโอ้
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมทำได้โชว์อีกทีหนึ่งผมทำได้โชว์อีกทีหนึ่ง แหมดีใจจริง
ปื้มถอดแว่นหน่อย
ปื้มถอดแว่นโชว์
ปื้มใส่แว่นหน่อยสิ ใส่ที่โตใส่ช้าจังเลย เอาใส่แล้วใช่ไหม
ขอบคุณจริงๆ
โอ้โห
คุณครับเฮ้ยไอ้นั่นใครวะนี่
โอ้ยเขาไม่รู้เลย
นี่ว่าลองโหวตคนนี้ดู
คนนี้น่าสนใจ
โอ้คนนี้แหละคนนี้
ทางไลแมนนี่นะครับ
คนนี้น่าสนใจอยู่
ควบสอง
อ๋อผ่านทะเลควบสองว่ะ
ไป
เอาคนนี้ทะลุฟ้าแน่ไป
เอาโหวตครับ
โหวตครับโหวตครับ
ความหล่อครับโหวต
นั่น
มีเท่าไหร่ใส่ไปเลย
หางาน
โอ้ย โหจริงจริง
หางานแล้ว
เร็วแรงแซงทะลุนรกทะลุทางโค้ง ชนะทุกสิ่งอ่ะ
เกิน4,400ไหม
ทุกสิ่ง
เกิน4,400ไหม
อ่ะ
โอ้ไม่เท่านะครับ
ไป 0.3
โถ่
เฮียกวงชนะนะครับ
ได้
กูกับไอ้โดมสัตว์รวมร่างกัน
แน่นอนอยู่แล้ว ที่จริงอ่ะสู้ได้นะถ้าเราควงสว่านกับเขาอ่ะ
เมื่อกี้4ของคุณ 4.33 เฮียกวงไป 4.36 เลยครับ
เฮ้ย ไม่ถามหวยตรงเลยอ่ะ
ครบแล้วเนาะ
โอเค
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้วอ่ะ โอเค วันนี้ก็ VRZO สั่งได้นะ
ครับ
อย่างที่
ถูกต้องครับผมนะช่วงท้ายแล้วนะครับนะขอ3คำจากทุกคนในการีน่าทอล์กเลยนะครับผม3คำครับ3คำให้กับ VRZO หน่อยครับ
ให้กับการีน่าหรือ VRZO นะครับ
เฮ้ย VRZO ขอให้ช็อก ให้การีน่าช็อกให้การีน่าช็อก
ให้การีน่าทอล์ก
รักเธอจังนี่มึงรักการีน่าทอล์กด้วยเหรอ
เฮ้ยมึงอย่าออกมาเดี๋ยวเขารู้
มี2คน
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับ
เฮ้ย3 3 3 ครับ3 3 3 แค่3
เราพูดเหรอ
ใช่เราพูดใส่การีน่า
ว่าทิ้งหยาง
เรากำหมอ
ให้การีน่านะจะไปตั้งคำขอใส่การีน่าทำไมล่ะ
ไอ้การีน่านะครับ
อะไรนี่
สปอนเซอร์
เย้ ไม่ฉลาดว่ะสุดยอดอ่ะ
อ่ะเก๊กใช่ไหม
เอาพูดสิ
เฮ้ยเอาดิมึงจะพูดอะไรเยอะ
ใครพูด
มึงอ่ะ
ใครพูดก่อนชนะ
มึงนะ
กาลีน่า
มึงแม่งคนฉลาดว่ะ
กวงกวงกวง
เฮ้ย
เฮ้ย
กวงทะลวงกวง
เฮ้ยเกินเอาใหม่
กวงทะลวงดวง
เฮ้ยเกินเอาใหม่
ดวง
กวง
กวงกวง
ใครวะ
ตรงไม่ตรงอิสระ
ท้องโชว์
อ่า
คนเหลือผมใช่ไหม กูคือผี
เฮ้ย ให้กาลิน่า
ให้กาลีน่าเหรอ
มองกล้องบนที่จะไปมองจอกันทำไมล่ะ
กูมองกล้องแต่กูใส่แว่น
พรุ่งนี้เพจมาบอกด้วยนะ
ให้การีน่าใช่ไหม
นี่อันนี้ได้กาลีน่า
มึงก๊อปมึงไง ให้การีน่าและทุกคนในห้องแล้วกันขอบคุณครับ
เย้โอ้ยมีคนติดไปต่อไม่ได้เลย
ครับ ขอบคุณนะครับวันนี้สนุกมากได้เล่น หลาย ๆ อย่างกับทุกท่านที่ส่งเข้ามานะ
ครับผม
จริงขอบคุณมากนะครับไว้ติดตามกับVRZOช่องใหม่ครับวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านและของขวัญทุกชิ้นจริงๆขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
กันโอ้ยมงกุฎจากคุณ ชื่อ
มิงมาว่ามิงมาว่า
เต้ตบมือขอบคุณคุณครับขอบคุณโดนัทจากคุณเพชรชา
พิจ้า
เอาแล้วนี่ส่งกันมาเลยนะครับใครที่ส่งเข้ามานี่คือคนหน้าตาดีคนหล่อนะครับนี่
คุณ โอ้ใครพา
โอ้
ผานคำผาน
โอ้
อาจารย์ไม่ทัน
โอ้มีสัตหีบอะไรด้วย
โอ้
โอ้ย
โอ้ยมันไหลสุดยอด
มิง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 
โอ้
มิงมิงมิง
อากาศ
มีโค้งมีโค้ง
มา ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นที่ทำให้พวกเรามีข้าวกินครับ
โอ้
ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้น
ดูครับดู ของขวัญที่ไหลกันพรวดๆเลยนะครับ
ที่จะต้องทำใหม่
โอ้โห
บ๊ายบายเจอกันสวัสดีครับ
ครับผม ยอดนะครับวันนี้
เฮียกว้างสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย อีกวงไม่ไปหรอก
นี่แป๊บนึง
ยังอยู่
เฮ้ย
มาเปล่าผมจะถามว่า
เอาปิดลำโพงปิดลำโพงปิดลำโพง
น้องเอมี่เขาถามว่าพานทะเลควบกล่องคืออะไรครับ หางานให้ผม เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไปแล้ว
ติ้งกี้มาให้ผมแล้วหนีไปแล้ว
ยังไม่ได้ไปก็ยังอยู่
มาเขาแซวเล่นนะ อ่ะนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับผมทีมงาน VRZO นะครับที่ มาให้ความสนุกกับทาง Garena Talk Talk ของเรานะวันนี้สุดยอดมากขอบคุณทุกคนนะครับที่วันนี้มาเรียกว่าโอ้โหมาปิดท้ายนะแคมเปญแล้วถามว่าบางคนยังถามว่าทางทีมงาน VRZO จะมาหรือเปล่าอาจจะมานะครับอาจจะเป็นวัน เสาร์ทุกๆวันเสาร์หรืออะไรแบบนี้นะครับอาจจะแวบๆมากันบ้างนะแต่ไม่ได้ทุกวันนะครับแต่ไม่ได้ทุกวันยังไงวันนี้นี่ ก็ VRZO สั่งได้นะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับได้มีกิจกรรมที่ทุกคนร่วมกันโหวตมานะครับมีกิจกรรมที่ทุกคนได้ร่วมกัน ส่งข้อความแล้วก็สั่งให้ดีเจเนี่ยมาบอกมาโหวตกันนะวันนี้ทุกคำสั่งนะมาถึง VRZO แล้วแล้วก็ VRZO ได้ทำทุกคำสั่งให้พวกคุณแล้วนะยังไงวันนี้ครับผมตัวแทนการีน่าท้องยังไงขอบคุณทีมงาน VRZO ทุกคนด้วยนะครับที่มาสร้างความสนุกความสนานความเพลิดเพลินให้กับพวกเราชาวการีน่าทอล์กนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะวันนี้ผมก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย